สวัสดีครับผม กลับมากันอีกแล้วฮะ มา แดงพระโขนง โอ้โห เปิดมาได้โอละเฮหลอนนะเนี่ย ตำนานบทใหม่ ลิ้นพันกันกำลังจะเริ่มขึ้น ตำนานบทใหม่นะฮะ ที่ทุ่งพระโขนง สีภาพโคตรน่ากลัวผมบอกเลย โอ้โห เฮ้ยพี่แจ็คหลอนนะพี่ เอาเอาจริงๆนะ นี่ไงพี่แจ็คแฟนฉันเป็นผู้กำกับ เฮ้ยพี่ป๋อง ลืมใครไว้ที่พระโขนงหรือเปล่า มี ซี จี ด้วย โอ้โห เฮ้ยเล่นไม่ธรรมดา
เรามาเล่นกันเถอะ
แดงพระโขนง
ที่โบราณบอกว่าถ้ามองลอดหว่างขา จะรู้ว่าใครเป็นผี
มาเดี๋ยวกูดูเอง เฮ้ย
มึงเห็นใช่ไหม
เห็นชัดเลย
เห็นผีไอ้แดงใช่ไหม
เห็นไข่กูเนี่ย
โอ้
โอ้โห ไม่จังไรไม่ใช่แจ็คแฟนฉันนะฮะสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้สำหรับคอนเซปต์ของหนังเรื่องนี้นะครับเขาก็เขียนเอาไว้ว่าตำนานบทใหม่กำลังจะเกิดขึ้นที่ทุ่งพระโขนงคุณจำบางเรื่องได้แต่กลับลืมใครบางคนเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเล่ากำลังรอวันเปิดเผยก็สำหรับตัวอย่างนี้นะครับจุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของโทนที่ตอนแรกเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะมาแบบสยองแล้วก็ออกมาน่ากลัวขนาดนี้คือบรรยากาศเนี่ยมันได้มากนะแล้วก็ตัวละครที่คัดมาแต่ละคนหรือว่าที่เห็นโผล่ในตัวอย่างไปเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เหมือนจะเป็นแบบพลพรรคพี่น้องดาราที่อยู่รอบๆตัวพี่แจ็คแฟนฉันอยู่แล้วนะครับและในส่วนต่อมาที่ตัวอย่างนั้นต้องการจะช่วยเราเห็นเลยนั่นก็คือ ซี จี ถึงจะเป็นหนังเรื่องแรกแต่เขาก็ตั้งใจจะใช้ทุกอย่างที่เป็นบทพิสูจน์ของผู้กำกับทั้งสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเดี๋ยวขอหาดูสลิงก่อนว่าอยู่ฉากไหนมีไหมน่าจะมีแหละเออต้องมีนะคือพี่แจ็คเนี่ยไม่ได้สนเลยว่ามันจะทำยากไหมเพราะสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากตัวอย่างนี้เลยก็คือภาพในหัวของเขาล้วนๆอะไรที่เขาอยากได้ทุกอย่างที่เขาจัดออกมาให้เราเห็นใน teaser นี้เหมือนมันหลุดออกมาจาก storyboard ส่วนเรื่องราวของไอ้แดงหรือว่าเรื่องราวที่เขาอยากจะเล่าเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องรอตัวอย่างเต็มกันไปก่อนนะครับเพราะผมก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้ดูกันแล้วคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้มาจนถึงตอนจบสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดี See you again Bye.